ครับผม
อ่ะพี่เดียพี่แมทถามก่อนเลยเห็นล่าสุดมีไปปรึกษาแพทย์ เรื่องจะมีน้องคนที่สามแล้วพี่เดียใจอ่อนแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
No ค่ะ
เออ
หลอกล่อหลอกล่อพี่แมทชอบหลอกล่อไป
อัน
ยังค่ะยัง
อันนี้คือไปตรวจอะไรยังไงคะพี่แมท
ก็ไปเช็คความแข็งแรงครับของทั้งคู่ว่าอยู่ในเลเวลประมาณไหน
เออ
ว่า เตรียมไว้ก่อน
อืม
เผื่อมีสักวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้จะ <laughs> ยอมทำในสิ่งที่ผมต้องการ <laughs> ไม่ละฮะก็ไปเช็คนะฮะจริงๆมันก็เป็นความรู้ เราจะเห็นเพื่อนๆบางคนที่แบบอายุมากกว่าเราคือก็ไปเช็ค บางคนมีลูกยากก็เล่าประสบการณ์ของเขาให้ฟังว่า ผู้หญิงก็ไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าในฝั่งของผู้ชายนี่คือยังไม่ได้ตรวจเลย
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ความรู้จากคุณหมอในวันนั้นเราก็บอกว่าจริงๆแล้วต้องเช็คทั้งคู่นะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ผู้หญิงคนเดียวมันต้องทั้งสองคนแล้วผู้ชายบางคนที่อาจจะใช้ชีวิตหนักหรือว่าพักผ่อนน้อยต่างๆก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของสเปิร์มหรือต่างๆ
ไม่เอาจริงๆก็คือกลัวมาจากที่ติดโควิด -19 เลยค่ะ คือไม่รู้ว่าแบบมันกระทบหรือเปล่า แล้วก็เพราะว่าตอนมีเดมี่เนี่ยก็คือมันก่อนยุคโควิด -19 แต่พอเราติดมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบ มันส่งผลกระทบอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณหมอเขาบอกมันก็มีบางเคสที่แบบ study แล้วมันก็เจออยู่ในแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ ไปเช็ค
เจอได้หรือว่ามันคุณภาพลดลงอะไร
ใช่
ก็เลยไปเป็นความรู้นะครับแล้วก็ ก็ได้ความรู้กลับบ้าน
เป็นไงคะคุณภาพเป็นยังไงคะ
แต่เหลือแต่ปฏิบัตินะฮะ
คุณภาพดีไหมคะพี่แมท
คุณภาพ
คุณภาพดีครับ คุณภาพผ่านครับ
เออ แต่คุณภรรยาไม่ผ่าน
ภรรยายังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
พี่เดียคะเขาหลอกลวงไปขนาดนี้แล้วเรายังไม่มี
เออ
ยังค่ะยังไม่ใจอ่อนค่ะ
อันนี้คือ
<laughs> ตอนนี้ยังเหนื่อยไม่หายเลยค่ะ
พี่แมทเขาหลอกลวงมายังไงคะพี่เดียเราถึงได้ยอมไปอะไรเงี้ย
เขาบอกเขานัดดีเขาบอกเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปเหมือนทำนองว่าจะพาไปสปาจะพาไปเอาจงเอาใจอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูแล
อ่า
แล้วเขาบอกเนี่ยมาที่ห้างเลยที่เกสรเลยนะเนี่ยมันมีที่แบบดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราขึ้นไปถึงก็อะไรคะเขาบอกอ๋อเป็น
อ่า
women's clinic แล้วก็อ๋อจะพามาตรวจปากมดลูกเหรอคะยังไงคะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จเขาก็อ๋อเดี๋ยวให้พยาบาลอธิบาย
อ่า
สุดท้ายก็โดนเอง
อ่า
แล้วบอกคุณหมอว่าไงคะที่เห็นพี่พีบอกว่าเอ้ยสามีอยากได้ลูกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณหมอช่วยเชียร์นะคะ
เขาก็ ได้หมดนะครับคือเขาก็ช่วยมาแล้วหลายคนช่วยมาแล้วหลายคู่ในเรื่องของการมีลูกเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาสองคนก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นคู่ที่มีลูกยาก
อืม ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตคือทุกปีอายุมากขึ้นเรื่อยๆมันก็มีโอกาสที่ จะมียากขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้น
มันก็จะมีความเสี่ยงด้วยค่ะคืออายุมากขึ้นเท่าไหร่มันก็มีโอกาสที่อย่างดาวน์ซินโดรมก็อาจจะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะมีจริงๆก็อาจจะแบบเก็บตัวอ่อนไข่ของเราในอายุที่แบบยังน้อยกว่าตอนในอนาคตมันก็จะลดความเสี่ยงของโรคต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
มีความเสี่ยงด้วย ใช่ ก็แนะนำให้มีการวางแผนก่อนที่จะมี
ค่ะ
แล้วตกลงจะเก็บไหมคะพี่แมทพี่ ไม่เก็บ
ไม่ใช่
เออ
พยายามหรือยังพยายาม
ก็คือไม่มีการเก็บหรือทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้แค่ตรวจเฉย
ตรวจครับเช็คคุณภาพครับ
นะคะทุกวิถีทางเลยนะ
คุณภาพดี คุณภาพภรรยาก็ดี
ค่ะ
พร้อม
ค่ะ
พร้อมมาก
เรียกว่าพี่ก็เรียกว่าทุกวิถีทางในการเกลี้ยกล่อม
ยังค่ะยังค่ะ
คุณตาคุณยายยังไม่ได้อยากได้หลานเพิ่มใช่ไหมหรือว่ามีกดดันบ้างไหม
คุณตาคุณยายตอนแรกก็แบบตอนแรกเขาก็เห็นว่าเดียเหนื่อยเขาก็แบบสองคนก็พอแล้วแต่พอแบบเดมี่เริ่มโตขึ้นแล้วแม่เดียก็บอกว่าแต่ถ้ามีอีกคนนึงมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ชอบ
เขาก็ ชอบ ชอบ
อ่
เลี้ยงเด็ก
เลี้ยง
า
เข้าทางไหมคะพี่แมทธิว
พี่แม่จะชอบเลย
ใช่เลยฮะใช่เลยฮะต้องช่วยกันกดดันหลายๆฝ่ายฮะถึงจะได้ผล
อื
แบบนี้
ม
อาค่ะพี่เดียขออนุญาตถามล่าสุด
ครับผม
ถึงดราม่าแล้วกันที่มันเกิดขึ้นบนสังเวียนเวทีมวยอันนี้พี่แมทธิวเห็นแล้วใช่ไหมคะสำหรับกระแสที่มันออกมา
ดราม่า
ก็เห็นบางคนดราม่านะฮะบางคนก็อาจจะได้ยินคำพูดหรือว่าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบ มันดราม่าแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็ทุกๆคนนะที่ผมรู้จักผมไปถึงตัวน้ำเองก็ ไม่มีอะไรเลยเอาจริงๆเป็นเรื่องของลูกผู้ชาย
อืม
อย่างแรกคือการชกมวยก็เป็นกีฬาของลูกผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็มันกว่าจะถึงจุดนั้นน่ะกว่าที่จะถึงจุดบนเวที ผ่านกันมาเยอะ
อืม
เต้เป็นคนที่ขยันซ้อมมาก
ค่ะ
1 ปีที่ผ่านมานี่เรียกว่า ค่ายนี่เป็นบ้านหลังที่2ของเขาซ้อมอาทิตย์ละ 3-4 วันวันละ3 ชั่วโมง
อืม
ทุ่มเทสุดๆ
ค่ะ
แล้วมันก็ไป จบไปที่เกมบนเวที
อืม
ตรงนั้นนะฮะไอการพูดจามันสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักกับกีฬาตรงนี้หรือว่าไม่รู้จักพวกผมอาจจะคิดว่ามันเป็นตอนดูรุนแรงเปล่าแต่ว่าสำหรับพวกเรามันเป็นเรื่องเล็กมาก
เออ
ถือว่าซอฟต์สุดๆแล้ว
เออ
ผมกับน้ำก็สนิทกันทำงานกันมาเยอะแยะ
ค่ะ
เล่นละครมากันเยอะแล้ว
ถึงขั้นต้องมีการยกหูคุยอะไรอย่างเงี้ยหรอครับ
ก็ยังไม่ได้คุยฮะ
ค่ะ
โทรไปแต่เขายังไม่รับคงใช้คงจะเลี้ยงไก่เลี้ยงควายอยู่บ้าน แต่ว่าก็จริงๆไม่ต้องพูดอะไรกันมากเขาเองก็ออกมาพูดในวิดีโอแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม
แค่จังหวะมันไม่ค่อยได้
อืม
เข้าใจว่าก็คือเขาก็เป็นเพื่อนเต้ด้วยเขาก็อยากจะให้เต้นี่แบบว่าผลงานดีที่สุดบนเวทีชกในจังหวะนั้น
ค่ะ
แต่ว่าจังหวะมันไม่ค่อยได้ในมุมมองผมว่า เราก็ซ้อมกันมาเยอะก็มีแผนการของทีมเรามีสิ่งที่เราตกลงกันไว้กลัวว่าถ้าเกิดมันบิดเบียนไปจากแผนตรงนั้นน่ะผลงานมันจะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่เราต้องการ
ค่ะ
แล้ว
คือเพราะว่า
เขาอาจจะ
อย่าง
เวลาที่ระหว่างเบรกอ่ะมันมีเวลาที่เราจะแก้เกมอะไรเนี่ยมันค่อนข้าง
อืม
limit แล้วก็ด้วยการที่แบบพี่เต้เนี่ยควรจะโฟกัสแบบ
อืม
กับ โค้ชอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะ ไม่อยากให้เขาแบบวอกแวกหรือว่าแบบเกิดการแบบคือหลายหลายหลายเสียงหลายสิ่งอะไรเงี้ย
ไม่อยากให้สมาธิหลุดนะครับ
ใช่
แล้วตอนที่มันมีคอมเมนต์ค่อนข้างหลากหลายที่แบบเองว่าเราพูดแรงไปไหมอะไรเงี้ย
โอ้
ส่วนตัว
เบามาก เบามากก็
ไม่ด้วยความที่สนิทกับพี่น้ำอยู่แล้วนะแต่ถ้าคุยกับคนอื่นอาจจะไม่ได้คุยแบบนี้ไงแต่ว่าเพราะว่าสนิทกับพี่น้ำอยู่แล้วแบบ
เป็นปีแล้ว ใช่ ใช่ก็ภาษาผู้ชายคุยกันแหละเป็นเรื่องของกีฬา
แต่กับพี่น้ำคือปกติเจอกันก็คุยกันแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเรื่อง
เขานั่งแฮงกันในห้องตั้งแต่4 โมงเย็นก็คือแบบสบายชิวๆไม่มีอะไรเลยคือเดี๋ยวว่าพี่น้ำไม่คิดอะไรแต่ว่า
อ่า
ใช่
จากที่เด็ดคือวันนั้นน่ะเดียไปแต่ว่ากลับมาก่อนที่เขาจะชกกันอะไรเงี้ยคือเราดูในทีวีมันอาจจะรู้สึกว่ามันแรงอะไรเงี้ยแต่เดียก็คิดว่าคือมันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรคือแบบสองคนสนิทกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วเขาก็อยู่คลุกคลีด้วยกันมาทั้งวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เดียคิดว่าคือคนมองอาจจะว่าเฮ้ยมันแรงมากแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร
อืม คือคนที่มองว่าแรงก็คือคนที่ไม่รู้จักพวกเราเนี่ยคืออาจจะไม่รู้จักวิธีการคุยกันของผู้ชายที่เป็นแบบวัยเราหรือว่าสไตล์เราอย่างนี้ฮะน้ำก็ไม่ได้อะไรก็เอาจริงๆแล้วคุยกันปกติมันหนักกว่านี้เยอะในวันนี้เยอะแล้วนี่คือเป็นกีฬาครับ
ค่ะ อืม
น้ำเองก็รู้อยู่ดีเขาก็รู้สึกว่าพอเขากลับไปคิดเขาบอกมันอาจจะแบบไม่ใช่หน้าที่ของเขาตรงนั้นแต่ซึ่งเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรแค่บอกเฮ้ยไปก่อนแป๊บนึง
อืม
อืม
ครูกำลังสอนอยู่ใจเย็นใจเย็น มันมีสไตล์ของมันนะฮะ
อืม
อ่า
ไม่สถานการณ์มันอาจจะแบบว่าบนเวทีนั้นมัน limit มันเครียดอยู่ด้วยเพราะว่าราวหนึ่งเพิ่งจบแล้วพี่แมทก็แบบมันหลายสิ่งหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เวลาจำกัด ใช่ และมวยก็เป็นแน่นอนมันเป็นกีฬาแล้วมันมีความตื่นเต้นความดุดันเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดึงสมาธิของเราหรือว่านักมวยออกไปจากเกมบนเวทีผมก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแค่นั้นแหละ
ค่ะ
พี่น้ำกับพี่แมทเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรแต่พอพี่แมทได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมีแบบซีเรียสหรือปล่อยผ่านไปเลย
ผมว่ามันไม่ได้เรื่องของคนอื่นนะฮะผมก็ว่ามันเป็นเรื่องของผมกับน้ำที่คุยกัน คนอื่นก็จะมองยังไงมันเราบังคับความคิดเห็นคนไม่ได้อยู่แล้วแหละ เนาะผมว่าบางคนบอกว่าการที่ผมใช้คำว่า หรือว่าไล่เขาออกไปมันฟังดูรุนแรงต้องกลับไป คิดเองว่ามันจริงคิดแบบนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
ว่าพูดแค่นั้นอ่ะมันแรงเหรอไม่มั้งผมว่าอย่าไปโลกสวยมากเอาแบบ ชีวิตจริงเถอะ
เออ
เรื่องของทางรายการเองมีแบบ feedback กัน
ไม่ได้พูดอะไรครับรายการบอกว่าเขาก็เห็นมาเยอะ
คือเรียกว่าหน้าที่ของพี่แมทคือมันคือหน้าที่ของโค้ชที่แบบจะทำให้ผลงานของคนที่ขึ้นชกออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นณ moment นั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือพี่เต้ตั้งสติเดี๋ยวเราจะแก้เกมแบบนี้นะอย่างนี้นะแต่ถ้ามันมีเสียงมาแบบเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้วอกแวกได้อะไรเงี้ยเด็กก็ว่าคือหน้าที่ของพี่แมทคือทำให้เกมออกมาดีที่สุด
ใช่ครับคือสิ่งที่เราตั้งใจคือกับนักมวยทุกคนแหละฮะ
อืม
ซ้อมมาเป็นปีบางคนเห็นเฉพาะเกมบนเวทีแต่ว่า
ค่ะ
ผมกับทั้งครอบครัวคืออยู่กับนักมวยทั้ง11คน มาเป็นปีแล้วอย่างที่บอกคือเข้าซ้อม กับที่ค่ายคืออาทิตย์ละ 3-4 วันแทบจะเจอกันทุกวันเลยด้วยซ้ำมีสลับวนมากันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ความตั้งใจตรงนั้นอ่ะมัน ไม่อยากจะให้มันหลุดไปจากตรงนั้นคืออยากจะให้ผลงานของเขาว่ามันออกมาดีที่สุดแพ้ชนะก็แล้วแต่
อืม
ไม่เป็นไรแต่ขอให้เขามีประสบการณ์กับการชกบนเวทีหนึ่งครั้งในชีวิตของเขามันออกมาและมีความประทับใจมันออกมาให้ดีที่สุดครับ
อืม
แต่หลังๆเหมือนกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะมากอย่างทั้งเรื่องของกรรมการด้วยที่บอกว่าอาจจะตัดสินได้ผิดหรือถูกยังไงหรือเปล่าแม่มองยังไง
ผมมองว่า ใครเชียร์ใครก็คิดว่าคนนั้นชนะแหละ
อืม
เรามวยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นในระดับ
ค่ะ
ดาราชกกันหรือว่าจะเป็นระดับโลกเราเชียร์ฝั่งไหนเราก็มักจะเห็นแต่สิ่งดีๆที่ฝ่ายเราทำ
อ่า อืม
สิ่งที่ฝ่ายอื่นทำไปมันก็มองข้ามๆไปเพราะเราอยากให้คนนั้นมันชนะมากๆเลยแต่ว่าอย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่ากรรมการที่มาตัดสินในรายการนี้คือเป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะครับเขา
ค่ะ
ตัดสินมวยมาเป็น 30-40 ปี
อืม
นะครับ ระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ได้แบบว่าให้คะแนนมั่วๆหรอกฮะ
อืม
มันคือก็ตามนั้นครับอย่างที่ทุกคนเห็น
ก็ต้อง เคารพตามคำตัดสินค่ะ
เราให้เกียรติกรรมการอยู่แล้วในระดับนี้คือเขา ก็เห็นกันบางที่ก็อีกมุมหนึ่งที่บางคนอาจจะมองข้ามไปว่าการที่จะดูเวทีกับการดูมวยกับเวทีจริงและในทีวีก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในบางสิ่งบางอย่างที่เห็นไฮไลท์ที่ตัดออกไปบางอย่างก็อาจจะมีผลต่อความคิดเห็นคนการพากย์ พูดในบางอย่างก็อาจจะทำให้บางคนคิดในอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างแหละครับแต่ว่า
อืม
หลักๆแล้วผมอยากให้คิดถึงว่ามันเป็นแค่มวยดาราครับเขาแค่
ค่ะเออ
ถือว่าเป็นงานงานหนึ่ง
เออ
ถึงก็จะตั้งใจซ้อมมากและอยากจะชนะมากแต่ว่ามันก็แค่เป็นแมตช์หนึ่งที่มันชกไปก็ผ่านไปนะครับอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดมาก
อืม
มันเป็นกีฬาครับมีแพ้มีชนะมีเสมอได้หมด
โอเคค่ะ